สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในช่องเสือคิมนะครับ ก็วันนี้เรามาที่เกมยิงปลาภาค สี่นะ ก็ทุนเราเนี่ยมาอยู่ที่ สามพัน บาทวันนี้ ดูกันว่าจะได้หรือว่าจะไม่ได้ นะ ทีนี้เราเริ่ม bet ที่ bet อยู่ที่ ยี่สิบ นะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราล็อกเป้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกด auto นะ เออ แล้วก็เริ่มยิงเลย ไป ตอนนี้เราเล็งที่ปู เอาปูไปแล้ว ไป เดี๋ยวรอมาใหม่นะทุกคนนะ รอก่อนนะทุกคนไม่ต้องรีบนะ อ่ะ อู้ วันนี้ดวงเรามาวะ เมื่อกี้ลองกดเล่นๆนะทุกคนแบบไม่ได้ตั้งใจให้มันแตกนะ แล้วมันก็แตก เอ้า พอดีเลยแตกปุ๊บเปลี่ยนด่านปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้เราได้มาแล้วเพิ่มแล้วนะ สองพัน บาท เอ้ย สองร้อย บาท โทษโทษ อ่ะ ไป ล็อกเป้า ยิงยิง เนี่ย แตกแล้วทุกคน รอดูว่าจะได้ไหมแจ็คพอตวันนี้ อ่ะ โอ้ ไม่รู้ว่ายิงทำไม มันยิงแล้วเท่าทุน ยิงไปตั้งเยอะได้กลับมาหกร้อย อ่ะ ไปกันต่อ เดี๋ยวรอก่อน รอปูตัวใหม่มาก่อนทุกคน อ่า วงล้ออีกแล้ว อ้าว รอ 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 นี่ วันนี้เรา ยิงวงล้อแล้วแตกง่ายนะทุกคนนะ เดี๋ยวดูซิรอบนี้จะได้เป็นยังไง เออ เอาอีก เอาอีก เออ ยังดี ยังดีทุกคนนะ ก็ได้กลับมาเพิ่มอีก สามพันสองร้อย เท่ากับว่ายิงไปเมื่อกี้ไม่เสียแรงเปล่า ไปกันต่อไปดูที่คอนบ้างตัวนี้ จะแตกไหม แตก เอ้า มันหนีไปแล้วทุกคน มันหนีไปแล้ว แล้วเรารอก่อน มา ปูตัวใหม่กำลังจะมา ไป เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ แล้วก็เล็ง เออ ได้กลับมาแบบ หอมกริบหอมคอ ไป ไปกันต่อ เอ้า มีคนแย่งเราไปแล้ว ทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวตัวใหม่มา เออ ตัวนี้ก็ไม่เบานะทุกคนนะ ก็ได้กลับมาเยอะอยู่ เมื่อกี้มันยิงไปประมาณ สองสามนัดเองก็แตกแล้ว แสดงว่าวันนี้ไม่แย่ ไม่แย่ นี่ได้กลับมาเพิ่มอีก หนึ่งพันแปดร้อย ไปต่อไปต่อกับปูตัวที่ แตกมากี่ตัวแล้วทุกคน สักห้าตัวแล้วมั้งวันนี้ ไปกันต่อ เออ แตกดีนะทุกคนแตกดีวันนี้แตกดี เชิญชวนทุกคนมาเล่น แต่ว่าก่อนจะเล่นก็พิจารณาดีๆนะ เพราะว่า ก็ เป็นเรื่องของดวงนะ วันไหนดวงไม่ดีเนี่ยก็ไม่แตก วันไหนที่ดวงดีก็แตก แต่ว่าวันนี้ดวงพี่มาว่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน รอปูตัวใหม่มา เออ เออ นี่ ผมบอกแล้วว่าวันนี้ดวงดี เออ เอาอีก เออ ก็ยังดี ดีกว่าไม่แตก ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ่ะ เผื่อใครยังลืมไป เรามาด้วยทุน สามหมื่น บาทนะ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อย เอาไม่ใช่ สามหมื่น บาททุกคน สามพัน บาทนะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทแล้ว ทุกคน ไปกันต่อ ยิงไปเรื่อยๆแบบค่อยๆยิง ไม่ต้องใจร้อนนะทุกคนนะอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตัวใหม่ โอ้ ไปกันต่อ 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 เออ ได้กลับมา ได้วงรอบ รอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง อ่ะ หมุน อ๋อ โอเค โอเค ก็ยังดี ทุกคนเรามาถึง สี่พัน แล้วทุกคน ไป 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 เอาอีก แตก แตก แตกได้แล้วทุกคน โอ้ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนหัวนะ ผมรู้สึกว่าหัวเลเซอร์เนี่ย มันจะยิงไวกว่าหัว หัวที่เป็นแบบล็อกเป้า แต่ว่าก็พยายามเลี่ยงใช้นะทุกคน ถ้า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใช้สักพักเนี่ย เงินก็จะไหลออกไวมากเลยทุกคน ไป เออ นี่แหละ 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 เนี่ย วันนี้มาว่ะ สุดยอดเลย อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ ปู แตก แตกยัง จะแตกไหม แตก โอ้ โอ้ ไม่ใช่ของเรา <laughs> ดีใจเกอร์เลยทุกคน อย่างเศร้า อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ ไม่ได้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็ได้ เออ เป็นยังไง เป็นยังไง จะได้ไหม โอ้ อ่ะ ยิงต่อ ยิงกันต่อ หมุนอย่างดีได้กลับมา ยิงไปตั้งนานได้กลับมาหกร้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอตัวหน้า นะแต่ว่าดูทรงแล้วต้องเปลี่ยนด่านพอดี อ่ะ พอดีเลย มา มาดูนะด่านมังกรนะว่าจะแตกหรือไม่แตกนะทุกคน มา มาดู มังกรอะไรวะเนี่ย มังกรกลม โอ้ ไป เราก็ยังคง ออโต้อยู่ที่ปูอยู่ดีนะทุกคนนะ ก็ล็อกไว้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกง่าย พอแตกแล้วมันก็ได้เยอะ ไอตัวเล็กๆเนี่ยอย่าไปยิงนะทุกคนไม่ค่อยได้ เออ เออ ไป กลับมา ไปกันต่อ ไปกันต่อ เออ ทำดี ทำดี นาทีนี้ แตกก่อนไม่รอแล้วนะ โอ้ โคตรโหด แตกโหดไม่เกรงใจใคร ปึ้ง เออ ทำดีมาก อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ อืม งั้นวันนี้ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าไหม หรือไปกันต่อดีทุกคน ทุกคนว่ายังไง อ่ะ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ รอดู เนี่ย เออ ถือว่ายิงไปเมื่อกี้ไม่เสียแรงนะทุกคนนะ เออ ไป แต่ว่า ผมว่าวันนี้เนี่ยพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่า อืม เพราะว่าถ้ายิงไปมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวอาจจะขาดทุนได้นะทุกคน ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้ว จาก สามหมื่น ขึ้นมาเป็น สี่หมื่น หรือว่า สี่พัน นั่นเองนะทุกคนนะ ก็หลังจากนี้ก็ไปถอนได้นะ หรือว่าถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย หรือว่าถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในล่างคลิปได้เลย นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ